จีนป้าบุญศรีแต่มีข้าวซอยด้วยนะครับ แต่ร้านหลักๆจะเป็นร้านขนมจีนป้าบุญศรีอยู่บริเวณ หัวสะพานรัชดานะครับ ทางฝั่งกาดกองต้า ของจังหวัดลำปางเรานี่เองนะครับ ก็มีเมนูหลากหลาย ให้เลือกชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวแต่ผมจะมากินข้าวซอย ก่อนที่จะกินข้าวซอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านนาฬิกา 22 กันนะครับ เพราะว่าเขารับซ่อมเปลี่ยนถ่ายนาฬิกาเนื่องจากเราเป็นคนไม่ค่อยมีเวลานะครับ จะต้องไปหาเวลาเพิ่มให้ตัวเองสักหน่อย เราสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินที่โต๊ะกันตอนนี้ผมก็ เห็นข้าวกันจิ้นแล้วอยากจะ โดนข้าวกันจิ้นอีกสักชุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มเติมหน่อยครับกลัวกินไม่หมด นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ อาหารเครื่องดื่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นข้าวซอยเนื้อ ดูเนื้อครับดูเนื้อดูเนื้อ เนื้อเป็นก้อมๆเลยนะครับ รู้จักก้อมๆไหมเนื้อเป็นก้อมๆเลย แล้วก็นี่ครับ ข้าวกันจิ้นของเรา โอ้น้ำข้าวซอยเข้มข้นมากครับป้าบุญศรี ดูเนื้อนะครับดูเนื้อ หลายๆคนไม่รู้จักข้าวกันจิ้นกั้นจิ้นนะครับ ผมก็ได้ยินจากยายจากแม่ผมมาก็รู้ว่าเป็นข้าว เหมือนกับข้าวหมักอะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละที่เอาไว้กินกับขนมจีนแล้วมัน รสดีมากนะครับ เดี๋ยว คำว่ากันเป็นคำเมืองแปลว่านวดหรือบีบ ส่วนคำว่าจิ้นก็คือเนื้อหมู แต่สำหรับบางคนเรียกว่าข้าวเงี้ยว เป็นคำที่คนไทยในอดีตเรียกกันนะครับ สรุป บอกแต่ชื่อข้าวแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ <laughs> ข้าวกันจิ้น เวลากินข้าวซอยนะครับ ต้องหลับตาด้วยนะครับ เนี่ย เพราะว่าถ้าไม่หลับเนี่ย น้ำมันดีดขึ้นมาตาบอดได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แนะนำว่า ห้ามใส่เสื้อสีขาวมากินข้าวซอยครับจะเล่าให้ฟังรอบนึงสมัยนั้นเดทแรกเลยกับแฟน
คนไหน
คน ที่เรียนที่ราชภัฏ นัดแรกเลย ผมสั่งข้าวซอยไก่ใส่ชุดนักศึกษาไปหล่อมากเต็มแม็กกว่านั้น กินไก่ก็กินแบบเขินๆ <laughs> เขินมากทีนี้ไก่ตกครับน้ำข้าวซอยแตก จบข่าว ครั้งแรกและ ครั้งสุดท้ายที่กินข้าวกับผู้หญิงคนนั้น เดี๋ยวเราก็จะสั่งขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับซึ่งเป็น signature ของทางร้าน ขนมจีนป้าบุญศรีมานะครับตั้งแล้วเราก็จะกินกับข้าวกันชิมให้ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ขนมจีนน้ำเงี้ยวมาแล้วนะครับ ร้อนๆข้นๆ เราลืมโบะข้าวนะครับ สุดยอด มีกากหมูด้วยครับ ตั้งอยู่เป็นหัวขัวนะครับหัวขัว หัวขวาหัวขัวสะพานรัษฎานะครับ ฝั่งกาดกองต้านะครับหัวมุมกาดกองต้าเลย เปิด น่าจะประมาณ9 โมงนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
เปิดตั้งแต่9 โมง
9 โมง
ถึงบ่าย 3 โมง
อ๋อเปิดใน9 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับไม่มีวันหยุดนะครับขอบคุณมากครับพี่ก็เวลาตามที่พี่เขาแจ้งเลยนะครับ มีของหวาน หลายแบบนะครับแต่เมื่อกี้ได้ยินตรงข้ามมาสั่ง ข้าวเหนียวเปียกดำแล้วพี่เขาบอกว่าหมดแสดงว่าน่าจะเป็น ทีเด็ด อีกอย่างหนึ่งของทางร้าน เพราะว่าหมดเร็ว ก็สำหรับวันนี้นะครับมาม่าไม่ใส่ไข่ก็ อิ่มกันแล้วที่ขนมจีนป้าบุญศรีนะครับแล้วก็ พาท่านเดินดูสะพานรัษฎานิดนึงแล้วก็มาดู street art เนี่ยมีเป็น โครงสร้างของสะพานรัษฎาอยู่บริเวณนี้รถไฟบ้านเก่านะครับก็ลองมาเที่ยวได้ครับ มาเที่ยว ที่สะพานรัษฎานะครับที่กาดกองต้าแล้วก็มาชิมมากินเลยครับไม่ต้องชิมขนมจีนป้าบุญศรีพร้อมกับข้าวซอยนะครับของหวานเพียบ คลิปถัดไปจะไปกินอะไรที่ไหนก็ เดี๋ยวลองติดตามกันดูอีกทีตอนนี้เราอิ่มป้าบุญศรีหรือว่าใครมีแนะนำร้านไหน นะครับอยากจะให้มาม่าไม่ใส่ไข่ไปก็ inbox เข้ามาบอกในเพจก็ได้ครับจะมีแอดมิน ดูแลเพจอยู่นะครับตอบอ่าน24 ชั่วโมงครับแต่ตอบหรือเปล่านี่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้มาม่าไม่ใส่ไข่ลาไปก่อน เพราะฉะนั้น